ถ้ายิ่งบอกว่าคิดค้นมาเพื่อคนไทยแล้วทำไมถึงจะไม่ดีอะ แล้วก็มีรางวัลมันได้รับการพิสูจน์แล้วอะเราชอบตรงที่ว่ามันเป็นองค์รวมแล้วมันไม่ใช่ยา อย่างที่บอกว่าจริงๆคือ probiotic เนี่ยที่เราเลิกกินคือหนึ่งเราพยายามเลี่ยงไม่กินยาคือเราตลอดชีวิตมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วเนี่ยภูมิคุ้มกันน้อยกว่าชาวบ้านเขาตอนเด็กๆป่วยเยอะมากป่วยบ่อยแล้วหมอบอกว่าเดี๋ยวโตขึ้นร่างกายมันจะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาเองเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเริ่มแก่ตัวเนี่ยอย่างที่บอก30กว่าแล้วเริ่มหันมามองว่าเราควรที่จะดูแลตัวเองแล้วเราไม่อยากที่จะพึ่งยาในตอนหลังเพราะฉะนั้นอะไรที่เราทำแล้วมันยั่งยืนอะทำแล้วมันอยู่ได้นานเราชอบตรงที่ว่ามันเป็นองค์รวมแล้วมันไม่ใช่ยา ทำไมถึงเลือกใช้ Winona คือมันเห็นค่อนข้างชัดว่าทางแบรนด์เขาไปร่วมศึกษากับทางมสวแล้วก็มีรางวัลมันได้รับการพิสูจน์แล้วอะเรารู้อยู่แล้วว่าอะไรที่มันเป็นชาติพันธุ์สำหรับคนเอเชียมันต้องเหมาะกับคนไทยเรามีความเชื่ออย่างนั้นถ้ายิ่งบอกว่าคิดค้นมาเพื่อคนไทยแล้วทำไมถึงจะไม่ดีอะ มันคือของธรรมชาตินะเพราะฉะนั้นจะไปบังคับให้มันออกฤทธิ์เหมือนยาไม่ได้เพราะนี่ไม่ใช่ยาต้องเข้าใจว่านี่คือสิ่งที่บำบัดด้วยธรรมชาติเพราะฉะนั้นไม่ใช่จะทานวันนี้วันนี้ออกเลยหรือพรุ่งนี้ออกเลยมันไม่ใช่